นะครับแล้วก็เงินทุนแล้วด้วยนะครับผมตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเต็มแผงอีกแล้วเต็มจออีกแล้วเต็มจออีกแล้วครับผมโอ้โหนะครับบอกเลยว่าพี่คือ the best นะครับผม นะโอ้โหผมนะ นะฮะเอาดีเอาดีคูณ2ต่อเนื่องนะครับคูณ2ต่อเนื่องถ้าเข้า free spin นี่คูณ10นะครับนอนๆบอกไว้เลยเอาดิเอาดิคูณ2ไปดิครับ251 บาทนะครับนอนๆเอาไม่หมดอีกครับยังไม่หมดอีกครับโอ้โหนะครับ combo คือเดือดมากนะครับผม นะครับบอกเลยว่าผมไม่เสียใจเลยครับที่เล่นเกมแคนดี้นะฮะบอกเลยเกมนี้คือทำกำไรดีมากนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันในหน้าเกมนี้เลยนะครับผม Candy Burst นะครับผมหรือว่า Candy Bus นั่นเองนะครับนะเรียกได้หลายแบบมากนะครับผมเขาจะเรียก Candy PG Candy อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่หน้าเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีทุนอยู่ที่300 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะแล้วผมมาลงคลิปใหม่ๆจะไม่พลาดกันนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับไปที่ bet 10 บาทแล้วกันนะครับผมทุน300 bet 10 บาทก่อนแล้วกันนะครับขอค่อยๆเปิดหัวไปก่อนแล้วกันเนาะมาดูว่าวันนี้เกม Candy Burst นะครับผม combo ของเขาจะโหดแค่ไหนนะครับผมจะดีแค่ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยลุย นะฮะลุยเลย นะครับเฮ้ยได้ feature จรวดมาว่ะเฮ้ย จรวด2เฮ้ยเต็มจอดิครับดอกนี้รออะไรครับผมเอาดินะครับนะ178 บาทนะครับโอ้ยยังไม่หยุดเท่านั้นนะครับโอ้โหยังมาอีกฮะเต็มแผงนะครับเต็มแผงนะฮะ โอ้โห combo โหดจัดโอ้โหมาอีกเหรอ ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดเท่านี้ เอาหน่อยเอายิงขึ้นไปยิงขึ้นไปโอ้ยเต็มแผงเต็มแผงดอกนี้เอาแล้วนะครับเอาแล้ว มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โห128 บาทเฮ้ย combo เดียวนะเนี่ย โอ้ยแค่ combo เดียวนี่ก็แบบว่าเสียวทั้งงานเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห Candy Burst นะครับบอกเลยว่าผมจะกลับมาเป็นเจ้าพ่อ candy กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ บอกเลยว่าผมนี่คือแบบว่า candy ทุนร้อยทุนน้อยทุน20 บาทผมสามารถปั้นได้หมดครับนะผมรู้ bet ครับเพื่อนๆนะโอเคจบไปที่664 bet 10 บาทตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าได้กำไรมาเท่าทุนแล้ว กำไร2เท่าต่อทุนเลย คือเกมเนี้ยผมมีวิธีไล่ bet อยู่นะครับก็คือทุนต่ำๆอ่ะ bet แบบ1 2 3 4 5 6 7 8ถึง10เนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับที่จะเล่นคือ bet 10เท่านั้นนะครับ bet 10ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ใช้ทุนในการเล่นนะครับเรียกว่าต่างกันนะฮะถ้าทุน50 บาทมันก็จะต่างกันอีกนะครับเพราะว่าทุน300ก็เริ่มจาก10ไปเลยนะครับตอนนี้ผมได้กำไรมา2เท่าจากทุนแล้วนะครับผมก็ต้องเพิ่มไป2เท่าจากทุนนะฮะก็คือ bet 30 บาทนั่นเองนะครับนะเรียกได้ว่านะครับถ้าเราแตกมา2เท่านะครับเราก็เพิ่มขึ้นไปอีก2เท่านะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะมาลุย อ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรของผมจะใช้ได้ไหมนะครับเพื่อนๆนะบอกเลยแคนดี้ผมนี่ชำนาญเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมในตำนานมากเลยฮะ บอกเลย นะเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับผมที่เคยรีวิวนะฮะ มาเลยครับผมก็มาเลยครับมาดิ combo แบบนี้สวยเลยนะฮะลายแบบนี้คือแบบน่าลงมากๆครับนี่สีเขียวมาต่อแน่นอนเนี่ยเห็นปะ combo แบบนี้ผมเห็นได้เลยเนี่ยเห็นปะ combo มาแน่นอนนะครับ combo มาแน่นอนเอาดีนะครับเอาดีนะครับสีเขียวนี้มา เห็นปะนะครับสีเขียวนี้มานะครับบอกแล้วนะครับผมนี่มองเกมขาดเลยนะครับเพื่อนๆนะลายในการอ่านแคนดี้นะครับเรียกได้ว่าง่ายมากนะครับง่ายแค่นิดเดียวนะครับเหมือนปอกกล้วยเลยเพื่อนโอ้ยมาดิครับดีครับโอ้โหมาดิครับ4ตัวเบ้า นะครับคูณ2พอดีครับนอนๆนะ588 บาทอย่างเข้าต่ออีกครับบอกเลยนะฮะอ่ะตอนนี้แตกมา2เท่าแล้ว2เท่าของทุนนะครับแล้วก็เงินทุนแล้วด้วยนะครับผมตอนนี้เฮ้ยเต็มแผงอีกแล้วเต็มจออีกแล้วเต็มจออีกแล้วครับผมโอ้โหนะครับบอกเลยว่าพี่คือ the best นะครับผม นะโอ้โหผมนะ นะฮะเอาดีเอาดีคูณ2ต่อเนื่องนะครับคูณ2ต่อเนื่อง ถ้าเข้า free spin นี่คูณ10นะครับนั้นนอนบอกไว้เลย เอาดิเอาดิคูณ2ไปดิครับ351 บาทนะครับนั้นนอน เอาไม่หมดอีกครับยังไม่หมดอีกครับโอ้โหนะครับ combo คือเดือดมากนะครับผม นะครับบอกเลยว่าผมไม่เสียใจเลยครับที่เล่นเกมแคนดี้นะฮะบอกเลยเกมนี้คือทำกำไรดีมากนะฮะ ใครจะเล่นลองเลยนะฮะ เอาเด้เอาดิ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 มาดิมาดิ ก็มาดิครับไอเหลืองเข้าต่อไหม มาไหมโอ้โหยังนะครับยังนะครับผม ว่ามีเข้าแน่ๆครับมีเข้าแน่นอนครับ scatter เข้าแน่นอนครับ2ตัวแบบนี้ถ้าได้แบบว่าลงมารวมๆขนาดนี้นะครับ scatter ลงต่ออีกแน่นอนครับ ถ้าลงรัวๆแบบนี้นะ แต่ว่ามีโอกาสไม่ลงได้เหมือนกันนะครับผม นะโอ้โหแค่นี้ก็กำไรกันแล้วเพื่อนๆนะ 2,970 บาทนะครับนั่นนอน ขออนุญาตกินน้ำหน่อยละกัน นะฮะเสียงตอนนี้แตกหนุ่มไปแล้วเพื่อนๆ เห็นปะนะครับทุน300ตอนนี้ปั้นมา 3,700 แล้วครับนั่นนอน นะถ้าเราจะเล่นต่อก็เล่นได้นะครับผมจะทุบทุนต่อก็ทุบได้นะฮะแต่ว่าเท่านี้ก็คุ้มแล้วนะผมว่าผมมองฟีเจอร์เกมนี้คือแบบว่าสุขใจอะนะครับบอกเลย นะเป็นเกมที่ผมชอบมากๆนะครับ PC เลยนะครับเพื่อนๆนะอาจจะไม่ค่อยได้มารีวิวบ่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นยังไงก็แตกครับแน่นอนนะสำหรับผมนะใครที่จะเล่นเกมนี้นะก็ไปศึกษาดีๆแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมนะซีซันเดย์นะครับอย่าลืมไปแล้วนะครับผมนะจะเปย
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.